เอาใหม่
อ่ะ
ได้ก็คือว่านั่นก็ปลูก
แล้วไอ้อ่างหวย
อังหวยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปักลงไปครับ อีส้มพี่ปีชาเรียนเชิญครับ
เอาพี่มาพูดเดี๋ยวจะไปจับจับคมเร็วก็
มาเลยครับ ผู้อาวุโสทั้งสองฮะผู้มากบารมี
พี่พูดเป็นอ่ะ อ่ะ
ต้องด้วยเหรอ
ต้องด้วย
อ่ะพี่พูด
อวยพรดังๆพี่
เจริญรุ่งเรือง
เจริญ
เออ
ทำมาค้าขึ้น
รุ่งเรือง ธรรมาค้าขึ้น
เออพูดไป
สำเร็จทุกทุกสิ่งทุก
ร่ำรวยร่ำรวย
เออ
ประการ
ทุกประการดี
เออเหมือนกันเหมือนกันปังปัง
เออ
ปังปัง
พูดไม่เป็น
เออไป
ปังปัง
เออ
เอาไป
เออ
เจริญรุ่งเรืองเป็นเงินเป็นทอง
เออพี่อ่ะก็อยู่วัดเก่าอ่ะเออ
เป็นเงินเป็นทอง
แม้เวลาอยู่วัดยังช่วย
เอา
อ่าโอเคอ่าอ่าแล้วอันนี้ก็
เขาพูด
เอาลงดีๆนะจ๊ะ
เฮ้ยเสียว
อันนี้เป็นเป็นของมงคลก็เอามาฝากไว้เลย
ระวัง
โอ้ชินช่างช่างถ่ายภาพฝีมือเอกชิน
อย่างนี้
ชิน จัดการ
ดูด้วยลูก
เอาละแจ๋ว
แมวแจ๋ว
อันนี้ เจริญรุ่งเรืองสมาค้าขึ้น ดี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 
คือ
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยแค่นี้แหละเอา
ขอ
แห้งๆเรื่อยๆ
ง่ายๆเออ
เจ้าที่เจ้าทางทุกท่านครับ
เออ เจ้าที่เจ้าทางอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
อ่ะแม่เอาไปนั่งจะไหวไหมเนี่ยค่อยๆไหวไหวไหวต้องกิน และไอ้นั่นน่ะไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวจะอืดเยอะเกิน
ไปไหนอะ
มีวีลแชร์ด้วย
เอาให้พอประมาณอยู่หมอว่า
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวถ่ายตลอด
เอออุตส่าห์จะผ่าตัดจะมา
ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องกินเลย
ไม่กินกินกินนิดหน่อยเดี๋ยวเขาจะได้ไม่อึดอัด
อืมไม่ได้ ต้องหลายวันแล้วไม่ได้นั่ง
ไม่ใช่มันต้องมาอยู่แถวเนี้ยคนที่จะทำไม่งั้นมันต้องรดน้ำรดอะไรจริงๆมันดีนะเนี่ยดิน
ดีไหมอีส้มพี่ปีชาคิดโปรเจกต์เลย
ดินดี
คิดโปรเจกต์เลยครับ
ลุงมาปลูกกล้วยไหมลุง
พี่ปีชาคิดโปรเจกต์ให้เลย เรามีทรัพยากรอยู่แล้ว
มันจะไปทำอะไรเขาปลูกอะไรกันเนี่ย
ก็ปลูกข้าว
มันน่าจะปลูกข้าวได้นะพี่ที่มันตรงเนี้ยพี่ดูดิเห็นไหมมันมีนกมีอะไรก็มามันมันทำได้
อีกอีกหน่อยมันจะปลูกไม่ปลูกแล้วมั้ง
ก็มันเจริญมันติดถนนมันคงต้องทำอย่างอื่นนะ
มันเจริญมาติดถนนแล้วนี่
เออ
อ้าวแตะไม่ถึงเลย
เอาที่เกี่ยว
หมายถ้าไรที่ตรงนี้งามเลยเนี่ย
ตรงไหนพี่
เนี่ยติดถนนน่ะ
อ๋ออ่าทั้งหมดสามสิบกว่าล้านมั้งครับพี่ปีชา
โอ้โห
จัดเลยครับพี่ เดี๋ยวเราไปหลวงปู่สุขตรงนี้ครับ แล้วก็กลับได้เลยครับ แล้วยังไง?